เว แม่อยากให้ลูกเข้าใจคุณถาที่คุณถาเขาต้องโกรธขนาดเนี้ยเพราะว่าเขาเป็นห่วงคุณตะวัน
แล้วเมื่อไหร่ล่ะครับแม่ เมื่อไหร่เราจะได้ออกไปอยู่ที่อื่นกันสักทีอะครับ แม่ เวพอจะมีเงินเก็บนะครับ เราออกไปหาอพาร์ตเมนต์ถูกๆอยู่ก็ได้ แล้วเดี๋ยวเวจะหางานทำถ้างานเดียวมันไม่พอกินเนี่ย จะกี่งานเวก็ทำไหวนะครับ
แม่เหนื่อยแล้วเอาไว้ค่อยคุยกันนะ
แม่ครับ ทำไมทุกครั้งที่เวพูดเรื่องนี้แม่ต้องเอาแต่หนีด้วย
ลูกไม่รู้หรอกว่าอยู่ข้างนอกมันลำบากขนาดไหน อยู่ที่นี่เราไม่ต้องเสียอะไร มีที่นอนมีข้าวให้กิน
แล้วยังไงอะแม่ แม่คิดว่าเวเลี้ยงแม่ไม่ได้หรือไงอะ เวโตแล้วนะแม่ไม่ใช่เด็กเหมือนเมื่อก่อนอะ เวไม่เข้าใจเลย ทำไมแม่ถึงอยากอยู่ในบ้านหลังนี้ ยอมเป็นแม่บ้านให้เขาโขกสับทำเหมือนเขาไม่มีทางไปเลยอะครับแม่
ทำไมละเว เป็นลูกแม่บ้านอะ มันเสียศักดิ์ศรีมากใช่ไหม
แม่ มันไม่ใช่อย่างนั้นนะครับแม่
ลูกคิดว่าที่แม่เลี้ยงลูกโตมาได้ขนาดเนี้ย แม่ให้ลูกกินข้าว หรือว่ากินศักดิ์ศรี คำว่าศักดิ์ศรี แม่ทิ้งมันไปตั้งแต่วันที่ลูกเกิดแล้ว แม่คิดอยู่อย่างเดียว ว่าทำยังไงก็ได้ ให้ลูกของแม่มีชีวิตรอด ลูกคิดว่าแม่ไม่เจ็บ แม่ไม่เสียใจเหรอ ที่ต้องทนเห็นลูกของแม่เป็นที่รองรับอารมณ์ของพวกเขาอะ แต่ที่แม่ต้องทน ก็เพราะว่าแม่อยากเห็นลูก แม่เหนื่อยแล้วเว เวเองก็ไปนอนนะลูกนะ
แม่แม่
เมื่อคนที่รักกลับพังความไว้ใจเมื่อคนที่รักกลับมาทำร้ายใจเมื่อเพื่อนที่รักกลับกลายเป็นเพื่อนร้ายไม่มีอีกแล้วชาตินี้มีเพียงฉันที่ต้องกา เห็นภาพเธอนั้นพังลงไปไม่มีเราอีกแล้วความสัมพันธ์ได้พังสลาย เมื่อคนที่รักกลับพังความไว้ใจเมื่อคนที่รักกลับมาทำร้ายใจแค่คำว่าเพื่อนก็ให้อีกไม่ไหว ไม่มีอีกแล้วไม่มีเราอีกแล้ว